วันนี้ผมจะมาแนะนำ Steed สี่ร้อยล้อโตนะครับ มาดูนะครับ นี่ก็กึ่ง ล้อแม็ก รถเก๋ง ขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นล้อกระทะเหล็ก เฮ้ยสิบห้า สิบห้า ตัวทีครับสิบห้า ก็มาเจาะใส่ Steed นี่นะครับ นี่เดี๋ยวเราดูขบวนนะครับเราจะมาฟังเสียง กันนะครับ
คาบูเดี่ยว
คาบูเดี่ยว Steed คาบูเดี่ยวครับ ฟังเสียงนะครับกดทีเดียวติดเลย มันจะฟ่อหน่อยคาบูเดี่ยวอะ เบิ้ลดูครับ จะวอดนิดหน่อย ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ